เติมเงินเซเว่นไนท์ผ่านร้าน Junebiko Shop ถูกกว่าเติมเอง การันตีได้รับของแน่นอน นอกจากนี้ก็ยังรับเติมเกม อาร์ โอ วี Genshin Impact และ เจ็ด บาปด้วยนะครับ ร้านเปิดมาแล้วกว่า สอง ปี รับเติมทุกแพ็กเกจในเกม ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจใหญ่หรือแพ็กเกจเล็กแค่ไหนก็สามารถติดต่อได้ แพ็กเกจใหญ่ สามพัน บาท ลดเหลือราคาเพียง สองพันหกร้อย บาทเท่านั้น ประหยัดไป สี่ร้อย บาท คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน แม้แต่แพ็กเกจกิจกรรม สองพันห้าร้อย บาท ก็ยังสามารถประหยัดได้ถึง สามร้อย บาทนั่นเอง งบที่เราประหยัดไปสามารถเอาไปใช้จ่ายเป็นอย่างอื่น เช่น ซื้อกุญแจเพิ่มเติมอีก หนึ่งพันห้าร้อย กุญแจ ทำให้ได้รับของมากกว่าปกติ คุ้มกว่านี้ไม่เติมไม่ได้แล้ว ติดต่อได้ที่ Junebiko Shop อย่าลืมแจ้งว่า Acid Aqua แนะนำมาด้วยนะครับสวัสดีครับ ชาวเซเว่นไนท์ทุกคนครับ กลับมาพบกับผมนะครับ Acid Aqua ครับ วันนี้ครับเราจะมาทำคลิปสรุปเกี่ยวกับผู้เล่นใหม่ฉลองครบรอบ ห้า ปีนะครับ ว่าได้รับของแจกอะไรบ้าง แล้วก็ควรเลือกนะครับอะไรนะครับ แล้วก็ในกระดาน jumping ห้า ปีเนี่ย อะไรมันไว้ใช้ทำอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะมาอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะครับ ว่าอะไรเนี่ยต้องระวังนะครับในการเก็บเอาไว้ เพราะว่าเป็นของหายากมากๆในเกมเลยนะครับอ่ะ เริ่มก่อนนะครับ ตอนนี้ผมลองสมัคร ไอ ดี ใหม่นะครับ ต้องบอกกันว่าผมยังไม่ได้ลองเข้าไปดูว่ามันมีอะไรแจกอยู่บ้างนะครับอันนี้คือ ไอ ดี ที่เพิ่งสมัครใหม่เลยนะครับ เอี่ยมๆเลย เข้าเกมมาปุ๊บเนี่ยผ่านการแนะนำต่างๆนะครับ เขาจะขึ้นกระดานอันนี้มาให้เลยนะครับ เป็นกระดานเริ่มเล่นใหม่นะครับ เขาบอกว่าใช้ชื่อต่อเนื่อง สอง วันนะครับ จะมอบเอมิเลียนะครับ ห้าสิบ บวก สิบ ให้ เอมิเลียไม่ได้เก่งอะไรนะครับ สามารถเอาไปใช้ช่วยในการผ่านด่านได้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ตัว meta ทั้ง พี วี พี และ พี วี อี เลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปอะไรไม่ต้องปั้นมากนะครับ โอเค ต่อมานะครับวันแรกนะครับ เขาบอกว่าเขาแจกใบเลือก Truth นะครับ ห้าสิบบวก สิบนะครับ วันที่สองมีเอมิเลีย มีพารานอส มีซินเวสตา มีออก้า ในบรรดา ห้า ตัวนี้นะครับ จะมีอยู่ หนึ่ง ตัวที่เก่งมากๆ คือ Truth Truth เนี่ย ตัวนี้เลยนะครับ เนี่ย สามารถปั้นให้สุดได้เพื่อเอาไปใช้ลง พี วี พี หรือ Arena ได้นะครับ อ่ะ อันนี้คือตัวแรกที่เป็น Truth นะครับ มาถึงปุ๊บ ห้าสิบ หกสิบ ปุ๊บ ได้มากดไปหาเงินก่อน พอได้เงินเสร็จปุ๊บ เอามาปลุกพลังเทพเจ้าเลยครับ สามารถใช้เล่นได้เลย ลุยด่านก็ได้ แล้วก็ใช้ลง Arena ได้ด้วยนะครับ ส่วนตัวที่เหลือเนี่ยจะไม่โอเคแล้ว สาม ตัวนี้ไม่โอเคแต่ออก้าพอใช้งานได้บ้าง ถ้าเพื่อนๆยังมีตัวละครไม่เยอะ สามารถปั้นออก้าขึ้นมาเล่นก่อนได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้เก่งอะไรมากนะ อ่ะ มาดูกันต่อไปบ้าง อันนี้จะเป็น login ของ ผู้เล่นใหม่เลยนะครับ login ผู้เล่นใหม่บอกว่าแจก ใบเลือกอัศวิน ห้าสิบบวก สิบ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเลือกอะไรดีนะครับ มีอุปกรณ์ พี วี อี นะครับ อันนี้นะฮะ อันนี้ผมแนะนำตรงนี้ก่อนเลยว่าให้เลือกเป็น อ่าลูกตุ้มนะครับ มันไม่ใช่ลูกตุ้มมันจะเป็นของปฏิวัติ มันจะเป็นธนูนะครับ ธนู option critical นะครับ สองชิ้นนะฮะ มาใส่ให้เบลิก้านะครับ แล้วก็ ให้เลือกเป็น option ดาบจุดอ่อนนะครับสองชิ้นเพื่อเตรียมไว้ให้เซอินนั่นเองนะครับอ่ะ ธนู critical ดาบจุดอ่อนนะครับตรงนี้นะครับอย่าลืมมาเลือกนะเป็นของ พี วี อี ผู้เล่นใหม่เลยนะครับ อันนี้นะครับ วันที่สี่นะครับเป็นตัวธรรมดานะครับปลุกพลังนะครับถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้รีบมากนะครับรอถึงวันที่สี่ให้เลือกเบลิก้ามาเป็นตัวแรกนะครับเบลิก้าจะเป็นตัวช่วยในการผ่าน dungeon ต่างๆนะครับได้ดีมากนะครับอ่านี่คือตัวแรกนะครับเบลิก้า แล้วก็ตืดๆมาอันนี้จะเป็นของธรรมดานะครับก็เลือกพวก critical หรือจุดอ่อนก็ได้มานะครับอันนี้ไม่ได้ซีเรียสมากเพราะว่ามันเป็นของธรรมดานะ ต่อมาเป็นทองแล้วก็ใบเลือกตัวธรรมดาห้าสิบบวกสิบอีกหนึ่งใบอันนี้ให้เลือกเป็นเซอินมานะครับเซอินนะตัวแรกเลือกเบลิก้านะครับตัวที่สองเลือกเซอินเพราะว่า โหมดต่างๆที่ใช้เบลิก้าไม่ได้จะต้องใช้เซอินมาอุดในจุดนั้นนะครับให้เลือกมาทั้งสองตัวนี้ให้ปั้นให้สุดไปเลยนะครับปั้นเป็น อ่าปลุกพลังเทพเจ้าไปเลยนะทั้งเบลิก้าแล้วก็เซอินด้วยนะครับ ต่อมาจะได้เป็นทรัพยากรต่างๆนะครับทั้งเป็นเงินนะครับหินอัปเกรดอันนี้จะเอาไว้ใช้อัปเกรดอุปกรณ์นะครับเช่นสมมุติเนี่ยเราได้อุปกรณ์มังกรมาปุ๊บเนี่ยเราสามารถเอาหินเนี่ยนะครับ ไปอัปเกรดอุปกรณ์มังกรให้กลายเป็นอุปกรณ์โบราณได้ที่เป็นขั้นสูงกว่าเข้าไปอีกนะครับอ่ะก็คือใช้ตัวนี้นะครับอัปเกรดเข้าไปนะฮะกุญแจนะครับใบฟาร์มนะฮะแหวน อันนี้แนะนำให้เลือกแหวนมุ่งมั่นครับมันจะเป็นแหวนสีฟ้านะครับอ่ะให้เลือกแหวนสีฟ้ามาสองอันนะครับ จะใช้ได้ระยะยาวกว่านะครับส่วนแหวนสีเขียวเนี่ยจะ อ่าไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับอืมให้เลือกเป็นแหวนสีฟ้านะแล้วก็วันสุดท้ายจะเป็นห้าสิบบวกสิบอีกตัวหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวจะแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับมีสองใบแล้วเนาะก็เดี๋ยวแปะไว้ก่อนนะครับสองใบนะครับอ่าจำไว้นะสองใบแล้วนะครับ ปึ๊บ
คิดไว้แล้วว่าต้องทำได้
เปิดเข้ามายังมีเช็คชื่อต้อนรับน้องใหม่อีกนะครับโอ้แจกเยอะมากเลยนะครับผมชักจะคำนวณไม่ถูกแล้วว่าต้องให้อะไรบ้างนะมีรูบี้นะครับมีใบสุ่มนะครับอันนี้เป็นใบสุ่มหมดเลยนะใบสุ่มใบสุ่มใบสุ่มปุ๊บอ่าอันนี้เป็นใบเลือกอัศวินทั่วไปนะครับห้าสิบบวกสิบ ห้าสิบเฉยๆไม่บวกสิบ อันนี้ให้เลือกตัว buff นะครับต่างๆนะครับที่ต้องใช้นะครับ ซึ่งผมได้ทำคลิปแยกเอาไว้นะครับเป็นตัวเลือกอัศวิน พี วี อี นะครับสามารถไปดูได้อ่าพูดคร่าวๆก็คือเมื่อกี้เราเลือกเซอินกับเบลิก้ามาแล้วใช่ไหม ก็จะมีนะครับที่น่าสนใจคือซิเวียนะครับเอามา buff โจมตีเวทให้กับเบลิก้านะครับ มี เอ่อโครอี้นะครับ โครอี้สามารถเอามาลดเกราะในโหมดของ ถ้ำมังกรได้นะครับเอสปาด้านะครับก็สามารถเลือกมาได้เอสปาด้าจะช่วยผ่านบันไดสวรรค์นะครับสามตัวจะมีโคอี้นะครับซิเวียนะครับ อ่าเบลิก้าอ่าไม่ใช่ เอสปาด้าอ่ะโอเคนะครับมันจะมีชื่อเยอะหน่อยนะค่อยๆจำไปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครจำไม่ได้เนี่ยสามารถนะครับเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งได้เดี๋ยวผมขึ้นรูปอันนี้ให้ดีกว่านะ อ่านี่นะครับนี่คือตัวละครที่ควรมีติด ไอ ดี นะครับทั้งหมดมันจะเป็นตัวที่เป็นดาวสีม่วงกับตัวที่เป็นดาวสีฟ้าสังเกตตรงข้างล่างครับใต้ชื่อฮะอาจจะดูยากนิดนึงนะดาวสีม่วงคือตัวพิเศษนะครับดาวสีฟ้าคือตัวพิตัว เออผมพูดผิดแล้ว ดาวสีม่วงคือร่าง Awake นะครับก็คือปลุกพลังนี่แหละที่เขาแจกดาวสีฟ้าคือเราต้องเอาปลุกพลังเนี่ยไปอัพอีกขั้นหนึ่งให้กลายเป็นดาวสีฟ้าก่อนส่วนจะดูว่าอันไหนคือตัวพิเศษอันไหนคือตัวธรรมดานะครับคือดูบนซ้ายของรูปครับจะเห็นว่าตัวแรกยอนฮีนะครับเป็นอัศวินพิเศษตัวที่สองเบลิก้าเป็นอัศวินทั่วไปนะครับอันนี้คือใบทั่วไปนะให้ดูแบบนี้นะครับอันนี้คือตัวที่ควรมีติด ไอ ดี ทั้งหมดเลยนะทีนี้ครับเมื่อกี้บอกว่าแจกตัวธรรมดาสามตัวใช่ไหมอันดับแรกคือเราเลือกเบลิก้ากับเซอินมาก่อนแล้วนะครับล่วงหน้านะครับแล้วก็จะได้อีกสามตัวนะครับเราก็ไล่ไปทางขวาครับจากแถวบนนะฮะตัวแรกก็จะเป็นโคลอี้ครับอ่ะเห็นไหมฮะโคลอี้นะครับเป็นอัศวินทั่วไป ลงมาบรรทัดที่สองครับจะเป็นเอสปาด้าแล้วก็ตามด้วยซิลเวียนะครับสามตัวนี้จิ้มมาก่อนนะครับใช้ลงอ่าเป็นตัวสำคัญในการ buff นะครับต่างๆนะอ่ะอันนี้คือในส่วนของ ใบเลือกตัวธรรมดาสามตัวนะครับแล้วก็ต่อไปข้ามข้ามไปนะครับ ไปเลือกสัตว์เลี้ยงพิเศษหกดาวนะครับตัวนี้นะครับ ให้กดเคลนะครับมานะครับเคลนะฮะเอ่อ เดี๋ยวผมจะเปิดรูปให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะอันนี้ให้เลือกเคลมาก่อนนะครับแล้วก็ ไปเลือกซื้อพิเศษก็เปิดดูตามรูปเมื่อกี้นะครับก็คือไล่ไปเลยนะครับ ยอนฮีเราได้แล้วจาก login ใช่ไหมยอนฮีปึ๊บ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 ไล่ไปนะครับอ่าอัศวินพิเศษราเชลครับอ้าวเอาราเชลมานะเอาราเชลมานะครับ แล้วถ้ามีอีกถ้ามีอีกก็เอาไอรีนมานะครับตามลำดับเลยตามรูปนี้เลยนะครับพยายามไล่ไปเลยผมพยายามเรียงไว้ให้แล้วตามลำดับความสำคัญนะฮะก็พอจะเลือกได้นะครับอืมนะฮะต่อไปวันที่แปดก็จะเป็นแหวนอันนี้ครับแหวนสีฟ้าที่แนะนำไปแล้วก็จะมีใบสุ่มนะฮะใบเลือกสัตว์เลี้ยงอีกแล้วสัตว์เลี้ยงตัวที่สองนะครับให้เลือกเป็นเอ่อ ลิเชลหรือยูก็ได้นะครับมานะครับยูเนี่ยสามารถเอาไปอัพต่อนะครับเป็นปลุกพลัง อ่าให้แนะนำเป็นยูดีกว่าเรามีเคลแล้วเคลเนี่ยลง พี วี อี นะครับส่วนต่อมาเนี่ยเราให้เราเลือกเป็น U ครับ U เนี่ยสามารถปลุกพลังขึ้นไปเพื่อเอาไปลงใช้ใน พี วี พี ได้นะครับอันนี้เลือก U มาก่อนก็ได้ครับแล้วก็มีโทปาสมีสัตว์เลี้ยงอีกแล้วเหรอโหแจกเยอะจังนะครับนอกจาก U แล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้มี Brand and Bond หรือเปล่า ถ้ามี Brand and Bond ก็กด Brand and Bond มานะนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ อาจจะเอา Richel มาก็ได้ Richel สามารถช่วยเล่นสำหรับผู้เล่นใหม่ได้เนื่องจากว่า Richel เนี่ยเพิ่มอัตราจุดอ่อนให้กับทีมได้นะครับสามารถสลับใช้กับเคลได้นะแล้วก็จะเป็นใบสุ่มนะครับที่เหลือนะครับอ่ะผ่านไปสับกระดานนี้นะเฮ้ยมันเยอะจังวะเนี่ยนะครับ ปึ๊บอันนี้ไม่ใช่นี่กิจกรรมข้ามไปก่อนนะครับ อ่ะทีนี้มาถึงเรื่องกิจกรรม jumping ครับอันนี้ครับสำคัญมากครับเพื่อนๆมา login ทุกวันนะมันแจกของระดับสูงเลยนะครับอืมเข้ามานะครับดูซิว่ามีอะไรบ้าง อ่ะเริ่มมาถึงแจก ruby ไปก่อนเลยครับปึ๊บรับไปนะครับอันที่สองฮะ ชิ้นส่วนวิญญาณอันนี้คือส่วนในการอัพ status ของ ไอ ดี นะครับใช้เยอะมากๆเพราะฉะนั้น พอเลือกไปแล้วก็อย่าลืมเอาไปอัพด้วยนะครับ รู้สึกว่าขั้นแรกจะใช้ ห้าพัน แต้มนะ แล้วสามารถฟาร์มได้เพิ่มเติมครับ อันนี้คือในส่วนของชิ้นส่วนวิญญาณ ต่อมาครับไปเลือกอุปกรณ์มังกรนะครับ ปลุกพลังบวกสิบ อันนี้เป็นของ พี วี พี ครับ อ่ะเป็นของ พี วี พี นะ ตอนแรกเราแนะนำของ พี วี อี ไปแล้วคือดาบ Critical กับธนูจุดอ่อนใช่ไหมครับ อันนี้ให้เราเลือกเป็นของ speed ครับ ตรงนี้มันแจกทั้งหมด สอง ชิ้นนะครับ ให้เลือกว่า อ่า เอาอันนี้มาก่อนครับสอง speed เนี่ยนะครับ อาวุธหอกนะครับ ความเร็วนะครับ สองชิ้น เอาไปใส่ให้ทรูธครับ อ่า arena เพื่อนๆจะเล่นได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับ arena จะวัดตามค่าความเร็วของตัวแทนโจมตี ถ้าตัวแทนโจมตีของเราสมมุติว่าใส่เป็นทรูธนะครับ ใส่ตัว อ่า ความเร็วสูงสุด ก็มีโอกาสได้เปิดก่อนอีกฝ่ายนั่นเองนะครับ ให้เลือกอันนี้มาก่อนนะครับ สองชิ้นนะฮะ นะครับ สองชิ้นนะครับ แล้วก็ไออุปกรณ์เนี่ยจะมีให้เลือกอีกวันที่ สิบหก นะครับ วันที่ สิบหก เนี่ยก็ให้เอาสมุด speed ครับ ความเร็วครับ มาอีก สอง ชิ้น ควรมีติด ไอ ดี ไว้อย่างต่ำนะครับ สายละ สอง ชิ้นก็คือหอกสายกายภาพ สอง ชิ้น แล้วก็สมุดเวทสายเวทนะครับ สอง ชิ้นนะครับ ติด ไอ ดี ไว้ก่อนเลยนะครับ สอง อันนี้สำคัญมาก อย่างละ สอง อัน แล้วจะมีให้เลือกอีกครั้งหนึ่งตอนวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ อันเนี้ยสบายแล้ว เลือกอะไรก็ได้ แต่ถ้าผมแนะนำผมจะแนะนำเป็น Critical ถ้าเพื่อนๆจะเล่นทีมกายภาพเป็นหลักนะครับ ก็ให้เลือกอาวุธ Critical มาก่อน แต่ถ้าเกิดอวยตัวเวทแรกๆ ก็เอาอาวุธเวทมา แนะนำว่าให้เป็น Critical นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะแนะนำตัวละครที่มัน buff จุดอ่อนให้นะครับ จึงให้เอาเป็น Critical มาก่อนนะครับ อืม เกราะ อย่าพึ่งก็ได้ เพราะว่าในช่วงต้นเกมเนี่ย arena แรกๆเนี่ย เน้น damage ไปก่อน เอาแรงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยทำเกราะตามมาที่หลังนะ อ่ะ วันที่สี่ ตั๋วทอง อันนี้ไว้อัปเกรดตีบวกสัตว์เลี้ยงครับ เมื่อกี้เราแนะนำยูไปแล้วใช่ไหม ให้เอายูไปปลุกพลัง อันเนี้ยนะครับ สามารถใช้เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการตีบวกได้ แต่แนะนำว่าให้ใช้ในขั้นหลังๆ เช่นขั้น แปด ขั้น เก้า ขั้น สิบ เท่านั้น เพราะมันหายากนะ เป็นของกิจกรรมเท่านั้นนะครับ ให้ใช้ตอนขั้น แปด ขั้น เก้า ขั้น สิบ ขั้นแรกๆอย่าเพิ่งใช้นะ ให้ อดทนไว้นะครับ อ่า ต่อมาเป็นแหวนมุ่งมั่นนะครับ อันนี้เป็นแหวนเทิร์นนะฮะ ไม่เป็นไร ข้ามไปก่อนนะครับ ใบเลือกอัศวินพิเศษอีกแล้วนะครับ อ่ะ อันนี้ที่ผมจะเปิดหน้าตาให้ดูเล็กน้อยนะครับ ก็ตัวแรกที่เราเลือกไปตอนแรกคือยอนฮีใช่ไหมนะครับ ยอนฮีหน้าตาแบบนี้นะ
ตอนนี้จบแล้วล่ะ
อ่า แล้วก็ที่มีแนะนำไปเมื่อกี้นะครับ มีอะไรอีกตัวหนึ่งนะ ปึ๊บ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 นะครับ ตัวพิเศษตัวต่อไปจะเป็นไอรีนนะครับ ไอรีนแล้วก็เฟนลีนะฮะ อ่า ไอรีนคือตัวนี้ครับ เอ่อ ไอรีน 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 เออไอรีนอยู่ไหนนะ ตัวนี้ครับ ไอรีน
ฉันต้องปกป้อง
ไอรีนสามารถปลุกพลังเทพเจ้าต่อไปได้อีกขั้นหนึ่งนะครับ
สิ่งสำคัญเอาไว้ให้ได้
แล้วใช้ลง พี วี พี ก็ได้ พี วี อี ก็ได้ เป็นตัวที่ทำแล้วคุ้มมากนะครับ ในช่วงต้นเกมนะ ตัวต่อมาก็จะแนะนำเป็นเฟนรีครับ เลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะ นี่เฟนรีครับ
ล่าเหยื่อ
สำเร็จ
ตัวนี้ใช้ลงได้ทั้ง พี วี พี และ พี วี อี เช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นตัวที่เก่งมากๆในช่วงนี้นะครับ สามารถเลือกมาทำได้ จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเล่น arena ได้อย่างสนุก แล้วก็ไต่ได้อย่างเร็วขึ้นเยอะมากนะครับนะฮะนี่คือหน้าตาของเฟนรีนะฮะ ในนี้นะครับจะแจกทั้งหมด หนึ่ง ใบนะครับ สอง ใบนะครับ สาม ใบนะครับ มี สาม ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะแนะนำเป็น อ่าไอรีนเฟนรีแล้วก็เซจแล้วกันนะครับ เมื่อกี้เราได้ราเชลมาแล้วใช่ไหม เราน่าจะได้ราเชลมาแล้วเนาะก็คือที่สำคัญนะครับ มันจะมีอ่าเดี๋ยวผมเปิดใหม่นะครับ มันจะมีราเชลนะ ถ้าเรา มียอนฮีก่อนอ่ะยอนฮีหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกมาเป็นราเชล ราเชลเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมาไอรีนนะครับไอรีนเสร็จแล้วก็เป็น S ไม่ต้อง S อย่าพึ่งนะครับ S อย่าพึ่งไอรีนเสร็จแล้วก็เอาเฟนรีมานะครับอ่านี่คือ สี่ ตัวนี้ที่ผมแนะนำไว้นะหนึ่ง ยอนฮีสองราเชลนะครับสามนะครับไอรีนสี่เฟนรีนะครับห้าถ้ามันมีใบอีกนะ ตัวที่ ห้า คือเซชนะครับ ตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้นะครับเซช
นี่คือผลลัพธ์แห่งภูมิปัญญายังไงล่ะ
สองตัวนี้ลงได้ทั้ง พี วี พี และ พี วี อี แต่ว่าเซชเนี่ยจะลงแค่บันไดสวรรค์เท่านั้นนะครับ ให้เลือกมาไว้นะครับ เป็นตัว เฉพาะเลยนะ ในบันไดสวรรค์นะ
นี่คือผลลัพธ์แห่งภูมิปัญญายังไงล่ะ
นะครับ ห้าตัว นะครับอ่าผมลืมปิดรูป อันนี้ครับเศษนะครับเศษนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะฮะ
นี่คือผลลัพธ์ แห่งภูมิปัญญายังไงล่ะ
สองตัวล่าสุดนะครับเฟนรีกับเซชเลือกมานะฮะ
ล่าเหยื่อ
นี่คือผลลัพธ์
แล้วก็
สำเร็จ
อ่าเดี๋ยวไปดูหน้าตาของราเชลนะครับอ่าราเชลตัวนี้
แห่งภูมิปัญญายังไงล่ะ
จงสลายไป ต่อหน้าเพลิงสร้างโลก
อันนี้ราเชลนะครับ ส่วนอันนี้ไอรีนนะครับ
ฉันต้องปกป้อง
อ่า เลือกตามนี้มาก่อนนะครับ อืม ต่อมา อันนี้สำคัญมาก ใบเลือกอดีต Seven Knights ครับ อดีต Seven Knights เป็นตัวที่หายากมากๆในเกมนะครับ แต่ว่าจะมีแจก เป็นในช่วงของกิจกรรมต่างๆนะครับ สามารถรอได้ ให้เลือกเป็นเกลริดัสเท่านั้นนะครับ
คราวนี้ชัยชนะก็เป็นของข้าแล้ว
เพราะว่าโหมดบันไดสวรรค์สามารถใช้ตัว damage คือเซอินกับเกลริดัสเท่านั้น หรือเบริก้าก็ได้ แต่ว่าเบริก้ากับเซอินจะเป็นการโจมตีแบบหนึ่งเป้าหมาย ส่วนเกลริดัสเนี่ยสามารถ ทำ damage ได้เทียบเท่ากันกับเซอินหรือเบริก้าเลย แต่ว่าโจมตีแบบสามเป้าหมายนะครับ เพราะฉะนั้น เกลริดัสเป็นตัวสำคัญมากในการลงคอนเทนต์บันไดสวรรค์ให้เลือกเกลริดัสมา แล้วถ้ามีกิจกรรมอีก ก็แนะนำให้เลือกเกลริดัสมาอีกนะครับ ไปเรื่อยๆ จนถึง ห้าสิบ เลยนะครับ อันนี้นะครับสำคัญมากเป็นเกลริดัสนะ ต่อมาอันนี้เป็นใบเลือกสัตว์เลี้ยงพิเศษ หก ดาว อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูหน้าตาของสัตว์เลี้ยงที่ผมแนะนำไปตอนแรกนะครับ ตัวแรกที่ผมแนะนำคือเคลก่อนนะครับ ตัวนี้ เคลควรมีติด ไอ ดี นะครับ ตัวแรกเพราะว่าใช้เยอะมากในคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ตัวที่สองคือ U ที่ผมแนะนำใช่ไหมครับ ถ้ามันมี U ก็เอา ถ้ามันไม่มี Blunt and Bond อ่ะเนี่ย ถ้ามันไม่มี Blunt and Bond ให้เลือก U แต่ถ้ามี Blunt and Bond ให้เลือก Blunt and Bond มาก่อนนะครับ เคล Blunt and Bond นะครับ Blunt and Bond เป็นตัว พี วี พี นะ อันนี้ตัว พี วี พี นะครับ เคล พี วี อี Blunt and Bond พี วี พี นะครับ พอได้ Blunt and Bond เสร็จแล้ว ถ้ามีใบอีกนะครับ ให้เลือก U มา ยูเป็นตัว พี วี พี เป็นหลัก แต่ว่าสามารถลง พี วี อี ได้ในบางโหมด เช่นสงครามประจันหน้า เป็นโหมดที่อ่า late game หน่อยนะครับ อันนี้ให้เลือกมาไว้ล่วงหน้าสามารถใช้ได้ แต่ว่าขอเตือนไว้ก่อนว่าสัตว์เลี้ยงตีบวกยากมาก เคลยังไม่มีการปลุกพลัง เพราะฉะนั้นใช้แบบเดิมๆเลย แต่บันแอนบอลกับยูสามารถปลุกพลังได้ ให้ปลุกพลังทั้งสองตัว แต่ แต่นะครับ ให้ตีบวกทีละตัว เพราะมันทำยากใช้ทรัพยากรเยอะมากในการตีบวก ถ้ามีของให้ตีบวกบันแอนบอลไปก่อน เพราะบันแอนบอลเนี่ยมันเป็นตัว พี วี พี นะครับ มันค่อนข้างเก่ง แล้วก็ พี วี อี เนี่ยเราใช้เคลเป็นหลักนะครับ ใช้อยู่แค่บางโหมดเท่านั้นนะครับ อันนี้คือในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับ วันที่ เก้า เป็นกุญแจ วันที่ สิบ ใบเลือกตัวละครอย่างที่ผมแนะนำไปแล้ว อัญมณี Dark Knight อันนี้ก็สำคัญมาก แจก สอง เม็ดนะครับ ผมขอบังคับเลยแล้วกันนะครับ ว่าให้เลือกเป็น option นี้นะครับ ไหนวะ นี่ครับ เลือดเหลือหนึ่งได้หนึ่งครั้งนะครับ อย่าไปเอาพวกโจมตีอะไรพวกนี้นะ อย่าพึ่งนะครับ มันไม่สำคัญนะฮะ มันมีอย่างอื่นทดแทนได้ แต่อันนี้ไม่สามารถทดแทนได้ครับ อันนี้คือเมื่อเราถึงแก่ความตายครับ มันจะไม่ตายครับ แล้วมันจะรอดชีวิตหนึ่งครั้ง ทำให้เรามีโอกาสใช้ skill สวนกลับได้ รวมไปถึงพวกตัวละครบางตัวเนี่ย ถ้ามันฆ่าเราได้ มันจะได้โจมตีซ้ำ gem นี้จะเป็นตัวแก้ทางพวก skill แบบนั้นครับ เพราะฉะนั้นให้เลือกมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์รอดชีวิต หนึ่ง ครั้ง อันนี้ถ้าเป็นปลุกพลังแล้วมันจะกลายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ให้เลือกอันนี้มาครับ ทั้ง สอง เม็ดเลยนะครับ แนะนำเป็นสีแดงแหละนะครับ มันกลางสุดนะฮะ หรืออาจจะเป็นเลือกสีแดง หนึ่ง เม็ด แล้วก็สีฟ้า หนึ่ง เม็ดก็ได้นะครับ หรือสีเขียวก็ได้นะครับ ให้เลือกมานะครับ แต่เอา option นี้เท่านั้นนะครับ สอง เม็ดเลย เป็น item ที่หายาก เพราะสุ่มจากโหมดสงครามชิงปราสาททุกๆ สอง เดือน สุ่มนะ ทุกๆ สอง เดือนนะครับ ระหว่างทางมีโอกาสได้ถ้าคุณดวงดีนะครับ นะ ต่อมา วันที่ สิบสอง เป็นเครื่องประดับสวรรค์ เครื่องประดับสวรรค์อันนี้จะต้องใช้หลายชิ้นในการตีบวกนะครับ เริ่มมาเนี่ยมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยหรือว่า turn น้อยนะครับ ให้ใช้หลายอันมากในการตีบวก ผมขอแนะนำให้เอาอันนี้มาก่อนครับ อ่า อันนี้ครับนี่ ความเฉียบแหลมแห่งสวรรค์ครับ อันนี้จะเพิ่มความเสียหายธาตุดินกับธาตุมืดนะครับ หรือธาตุป้องกันกับธาตุสมดุลนั่นเองนะครับ อันนี้สามารถช่วยให้เราสามารถลุยถ้ำมังกร ซึ่งเป็นคอนเทนต์หลักๆเลยในการเล่นช่วงแรกได้นะครับ ให้เลือกอันนี้มา แล้วใช้แหวนมุ่งมั่นนะครับ แหวนสีฟ้านะครับ แหวนสีฟ้าในนี้มีไหมอันนี้นะครับ แบบเนี้ยนะครับ ที่เราได้ตอนแรกเนี่ยนะครับ ตั้งต้นไว้ แล้วตีเครื่องประดับแห่งสวรรค์เนี่ยใส่แหวนนี้เข้าไปนะครับ ตี option อันนี้ครับธาตุมืดแรงขึ้นนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตีเข้าไปเรื่อยๆให้สักขั้นสามขั้นสี่ก็ได้นะครับ อ่ะ ตีเก็บไว้นะครับ มันได้ใช้ยาวๆอยู่นะ ให้ทำแบบนี้ไปก่อนนะครับ จะได้ไม่เสียของนะ ช่วยเราเล่นในช่วงต้นเกมได้ดีขึ้นด้วยครับ อืม หรือถ้าเราอยากจะเอา high-end เลย แต่ว่าช่วงแรกผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะไหวหรือเปล่านะครับ มันจะมีแหวนอันนี้ครับ เป็นแหวนคลุ้มคลั่ง แหวนคลุ้มคลั่งเนี่ยจะเป็นแหวน late game คือยิ่งเราเลือดน้อย มันจะเพิ่มพลังโจมตีกับพลังป้องกันให้ แต่ว่าแหวนตัวนี้ถ้าเราเลือดต่ำกว่า ห้าสิบ มันจะฮิวเต็มหลอดให้หนึ่งครั้ง ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ใช้แหวนเนี่ยมันจะ safe กว่า เพราะว่าพวกเพื่อนๆเนี่ยตัวละครไม่แข็งใช่ไหมฮะ อาจจะยืนตามโหมดต่างๆไม่ไหว ใช้อันเนี้ยจะปลอดภัยกว่า แต่ถ้าเพื่อนๆกลัวว่าของมันหายากทำครั้งเดียวเอาแบบใช้ยาวเลยก็เอาแหวนนี้ตั้งต้นครับ แล้วก็ตีธาตุมืดเข้าไปแบบเมื่อกี้นะครับ สามารถเลือกได้นะครับ ระหว่างสิบ วันที่สิบสี่วันที่สิบเก้าเนี่ยเลือกมาเลยหนึ่งแหวนนะว่าอยากใช้แหวนอันไหน แต่ถ้าเกิดเอาสบายช่วงแรกผมแนะนำเป็นแหวนเด้งเลือดดีกว่านะครับ แหวนมุ่งมั่นนะครับ แล้วก็ตีธาตุมืดเข้าไปนะครับ แต่ถ้า อ่าไม่รีบมากรอได้รอตัวครบทีมครบแข็งแกร่งก็เอาแหวนนี้เลยครับ มุ่งมั่นนะไอ้คลุ้มคลั่งนะครับ ตีธาตุมืดเข้าไปเลยใช้ยาวๆครับ โอเค วันที่สิบสามผลึกสัตว์เลี้ยง อันนี้คือสิ่งที่เราจะเอาไปใช้ในการตีบวกสัตว์เลี้ยงปลุกพลังนะครับ ที่ผมบอกไปว่ามันหายากมากแล้วให้ตีบวกทีละตัว เพราะฉะนั้น ให้ตีบวก Blunt and Bond ไปก่อน เพื่อใช้ใน arena นะครับ สามารถใช้ได้ยาวๆอยู่พอสมควรเลยนะ ส่วนสัตว์เลี้ยง พี วี อี เนี่ยใช้เคลมันไม่ต้องใช้นะครับ ไม่ต้องตีบวกนะ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ วันที่ สิบห้า เป็นโทปาสเป็นทรัพยากรธรรมดาทั่วไปนะ ข้ามแล้วกันนะครับ อุปกรณ์แนะนำไปแล้ว ตัวเลือกอัศวินแนะนำไปแล้ว หินเสริมพลังระดับสูงสุด อันนี้สำคัญมาก นะครับสำคัญมาก มันคือการการันตีเครื่องประดับจากบวกสี่ไปบวกห้าได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ว่าการตีประดับเนี่ย เราต้องใช้อันเดิมๆเนี่ยซ้ำๆหลายๆอันนะครับ เช่น เราเอาแหวนมุ่งมั่นเนี่ยตีใส่ option ตีธาตุมืดใช่ไหมครับ มันจะสุ่มครับว่าจะได้ขั้นหนึ่งหรือขั้นห้า ถ้าเราได้ขั้นหนึ่ง การที่จะตีไปถึงขั้นสองเนี่ย เราต้องเอาแหวนแหวน option เดิมเนี่ยคือตีธาตุมืดอีกวงหนึ่งเนี่ยยัดเข้าไป แล้วมันจะมีโอกาสติดขั้นสองถึงขั้นห้าอีกครั้งหนึ่ง แบบเนี้ยซ้ำๆไปเรื่อยๆ แล้วมันเปอร์เซ็นต์น้อยมาก ยกตัวอย่างเช่นขั้นสี่ไปขั้นห้าเนี่ยมันโอกาสติดแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ หินตัวนี้นะครับ หินเสริมพลังสามารถแทนเครื่องประดับอะไรก็ได้ ในการตีบวกนะครับ และมีโอกาสติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าเกิดเราตีแหวนเนี่ยตีธาตุมืดขั้นสี่ไว้ เรายัดหินนี้เข้าไปตู้มมันจะกลายเป็นขั้นห้าธาตุมืดเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมีแหวนธาตุมืดนะนะครับมันคืออันนี้ใช้แทนแหวนได้เลย แล้วก็การันตีเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ แต่ถ้าเราเอาไปใช้กับขั้นหนึ่ง นะฮะแหวนบวกหนึ่งธาตุมืดใส่หินเข้าไป มันการันตีครับ ติดแน่นอนติดเป็นเวลสองครับ มันจะกลายเป็นขั้นสองนะ เพราะฉะนั้นระวังดีๆ อย่าใช้เด็ดขาดให้ใช้ตอนขั้นสี่แล้วเท่านั้นนะครับ เป็นของที่หายากในเกมนะครับ อันนี้ต้องระวังดีๆนะ และควรใช้กับเครื่องประดับสวรรค์เท่านั้นนะครับ เพราะว่า ในเกมตอนนี้เครื่องประดับที่หายากที่สุดคือเครื่องประดับสวรรค์ครับ เครื่องประดับเกรดอื่นๆมันจะหาง่ายกว่านั่นเองนะครับ อ่ะ อันนี้คือหินระดับสูง ต่อมาข้ามนะครับ ประดับนะครับกุญแจ ผลึกเวท อันนี้ก็สำคัญนะครับ พอสมควรเลย ผลึกเวทสามารถเจาะเครื่องประดับเป็นสอง option ได้ เช่น แหวนนี้ตีธาตุมืดไปแล้ว เอาผลึกเวทยัดเข้าไป หนึ่งพัน ก้อน จะสามารถตีบวก option อะไรก็ได้เพิ่มเติมได้อีกหนึ่ง option ก็คือเปิดช่องนั่นเองเป็นสองช่องนะครับ อันนี้ให้ใช้ดีๆ แนะนำว่าเอ่อถ้าจะเอาแบบว่า High End Late Game แบบทำทีเดียวอยู่ยาวเลย เมื่อกี้เราแนะนำแหวนคลุ้มคลั่งตีธาตุมืดเข้าไปใช่ไหมครับ ให้เอาหินเนี้ยเจาะใส่แหวนคลุ้มคลั่งเข้าไปนะครับ เปิดช่องที่สองขึ้นมา ช่องที่สองครับ ให้เพื่อนๆใส่ option จุดอ่อน damage หรือ Critical Damage หรือเจาะเกราะ หรือเอ่ออะไรในแนวนี้ที่เป็นแนวเพิ่มพลังโจมตีนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เพื่อเร่ง damage ให้สูงที่สุด เพื่อนๆจะสามารถลุยมังกรได้ถึงชั้น แปด เลยนะครับ อันนี้คือถ้าเราหวังว่าเน้น พี วี อี ก่อนเพื่อฟาร์ม item ไปลง พี วี พี ที่หลังนะครับ ให้เจาะอย่างที่บอกไปคือแหวนคลุมข้างฝังธาตุมืด และใส่ option สอง เป็น Critical Damage จุดอ่อน Damage หรืออะไรก็ได้ที่เรามีนะครับ ยัดเข้าไปนะครับ สวยมากเทพ <laughs> ผมยังไม่มีเลยนะ ผมบอกไว้ก่อนนะครับแหวนนี้ ต่อมาจะเป็นทรัพยากรนะครับ เป็น ruby เป็นทอง เป็นอุปกรณ์นี้แนะนำไปแล้ว มีตั๋วทองให้อีก สาม อัน กุญแจ เครื่องประดับแห่งสวรรค์อีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะเป็น gem Dark Knight เลือดละหนึ่งที่ผมแนะนำไปนะครับ อันนี้คือในส่วนของการ jumping ทั้งหมดครบถ้วนทุกกระบวนความนะครับ อย่างที่แนะนำไปตอนแรก ตัวละครเลือกตามนี้จัดมานะครับ เน้นแถวบนๆก่อนนะครับ ให้ครบนะครับสามแถวล่าง เอ่อ ตัวข้างล่างนี้มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับ ส่วนตัวข้างบนเนี่ยมันใช้หมดเลยนะ ยกเว้น S เนี่ยอาจจะยังไม่ต้องเอามาก็ได้ เพราะว่าใช้ไอรีนแทนได้อยู่นะครับ S อาจจะยังไม่ต้องมีนะฮะ แล้วก็จะเป็นที่เหลือจะเป็นต้องใช้หมดเลยนะ ทั้งตัวธรรมดาตัวพิเศษนะครับ รวมถึงอดีต Seven Knights อย่างเกริดัสก็เป็นตัวละครที่จำเป็นมากๆเลยในการเริ่มเล่นนั่นเองนะครับ ก็อันนี้คือทั้งหมดและในส่วนของใบเลือกของผู้เล่นใหม่ต่างๆนะครับที่เขาให้มานะนะครับ
อย่าลืมเช็คระยะเวลาการเก็บของด้วยนะ
มีแจกทรูธเลยนะครับ เอาไปลง พี วี พี ได้แล้วก็ ห้าสิบ ใบแรกก็เลือกยอนฮีมาก่อนเลยนะครับ มาวันแรกเลือกยอนฮีได้เลยเหรอเนี่ย
ตอนนี้
งั้นก็มาวันแรกฟาร์มได้เลยสินะนะครับ
แล้วล่ะ
อันนี้คือ ไอ ดี ใหม่สดผู้เล่นใหม่เลยนะครับ เขาก็แจกตามนี้นั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้นะครับฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ในคลิปนี้แล้วก็เมื่อเราเล่นเกมไปถึงจุดหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ อยากสนับสนุนเกมก็อย่าลืมนะครับ อุดหนุนนะฮะ Junebiko Shop นะครับ ร้านค้าเติมเกม Seven Knights นะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สนใจอย่าลืมไปอุดหนุนได้ rate ราคาตามนี้เลย สามารถเติมได้ทุกแพ็กเกจนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมติดตามช anel ของผมนะครับ ชอบถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยนะ มี live stream Seven Knights ทุกวันเสาร์นะครับหนึ่งทุ่มตรง แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ